สวัสดีครับวันนี้เรา จะมา ดูของเล่นใหม่กัน ว่าเราไปได้อะไรมา เดี๋ยวเปิดไปพร้อมกันเลยนะครับ
เพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆ
ว้าว เอาอะไรออกมาก่อนดี อันนี้ตะกร้าครับผมตะกร้า อันนี้ก็ตะกร้าครับ เดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน นี่เป็นล้อ ออกยังไงอ่ะทีนี้ ดูออกมาก่อน อุ้มถอยหลังออกไปก่อน เดี๋ยวเขามีอะไรมาให้บ้างไหม ออกไงวะ ออกไงอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นโครง
โครงแล้วก็แฮนด์ แล้วก็บังโคลน ไม่มีอะไร โหยังหนักอ่ะ อันนี้เป็นสกูตเตอร์นะครับผมเฮ้ย นี่ ขามือ ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องค่อยเอากาวหยอดเอาก็ได้ โห เรียบร้อย โอเคไม่เป็นไรไว้ที่หลังก็ได้อันนี้ คามือเลย เก็บไปก่อน มาต่อไปดูขั้นตอนการประกอบกันว่าเราจะประกอบกันได้หรือเปล่า ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะลองใส่แฮนด์ดูก่อน ติดกันแล้วถอดออก อันนี้ผมอาจจะอธิบายไม่ถูกนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยซื้อมาเล่นเหมือนกัน แต่คิดไปทำไป ไม่ได้ทำเป็น ผมจะยัดนี้ลงไปก่อนนะครับ ใช่ปะไม่ใช่ดิต้องทางนี้ โอเค ใช้หกเหลี่ยมนะครับ นี่เขามีอะไรมาให้ เอ้า แย่แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาอุปกรณ์มาก่อนนะครับ โอเคนะครับหลังจากเราได้อุปกรณ์มากันแล้ว ก็จะมีหกเหลี่ยมแล้วก็ ประแจเบอร์12ครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกผมจะ ใส่แฮนด์ก่อน เดี๋ยวนะ ต้องใส่อะไรก่อนวะใส่แฮนด์หรือใส่ล้อก่อนลองดู เอา ผิดตัวตัวนี้ อันนี้ใส่แค่พอตึงมือพอเพราะผมว่าน่าจะต้องใส่ล้อก่อน โอเคมาดูที่ล้อนะครับ ล้อมันก็จะมีแกนล้อมาแล้วก็มีบูทมาสองข้าง แล้วก็มีน่าเป็นตัวล็อก เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู ใส่บูทใส่ตัวล็อกไป แล้วก็ใส่บูท ก็ใส่ตัวล็อกไป เดี๋ยวนะ ทำไมผมไม่ใส่เดี๋ยว อ๋อ ไม่ใส่ทีละข้างวะ เดี๋ยวนะครับ อันนี้มันอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกวะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอเค อ๋ออันนี้อยู่ข้างนอกอีก มันอยู่ข้างในอยู่ข้างนอก ข้างนอกอยู่ข้างใน ข้างนอกเหรอ อ่ะลองเดี๋ยวผมลองใส่ข้างอย่างนี้ไปแล้วกัน น่าจะถูกนะครับ โอเค นี่อยู่ข้างนอกถูกแล้ว มีรูอยู่อะครับผมก็เดี๋ยวลองล็อกเข้าไปเลย แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวนะ ใช้เวลานิดนึง อึ๊บ เข้าแล้วเข้าแล้ว แล้วเราก็ขันเข้าไปเลยต่อเลยนะครับผม สุดท้ายต้องใช้ เบอร์17อีกด้านหนึ่ง ใช่17ด้านหนึ่งจะเป็นเบอร์12กับ17ไขล้อหน้า น่าจะได้แล้วล่ะ ได้แล้วครับ ต่อมาเรามาประกอบแฮนด์กัน แฮนด์ จะใช้ต้องใช้หกเหลี่ยมไข เอาแค่พอตึงๆก่อน เดี๋ยวเราให้มันเป็นทรงก่อนแล้วเราค่อยย้ำมันอีกที ล็อกแล้วได้แล้วครับ มันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะเดี๋ยวค่อยไปย้ำกันใหม่ เอาให้มันเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างก่อน เดี๋ยวเรามาใส่บังโคลนหน้าพร้อมกันเลยนะครับ เฮ้ยได้อยู่สวยอยู่ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราแกะออกไปเลยดีกว่า ต่อมาเรา มาดูข้างหลังก็ใส่เบาะ ก็จะมีตัวล็อกมาให้ สามารถปรับได้ สูงสุด ก็ได้นะแต่ผมว่าผมปรับเตี้ยๆดีกว่า มาใส่นี่ก่อน ประกอบก่อนประกอบก่อน อ๋อนี่มันหมุนได้แล้วก็บีบล็อกไว้ ปึ๊บ ยังไม่แน่นใช่ไหมไม่แน่นเราก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเรื่อย จนมันแน่น แน่นเสร็จเราก็ล็อก ตั้งองศาให้ดีนะ ปึ๊บ โอเค อยู่ตึบ นี่ใส่อะไรอ่ะ ต่อไปเราก็มา กะระยะของเบรก มีหกเหลี่ยมนะครับเป็นตัวปรับ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ต้องลองขับดูก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง เขาบอกทำความเร็วได้ประมาณ 25-30 แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวคนอีกครับ แต่ผมมองว่าตัวผม ไม่น่าถึงอ่ะ 25-30 เดี๋ยวนะ โอเค เตรียมขายแล้วขายแล้ว เสร็จแล้ว เหลืออะไรอีกไหมเนี่ย
ตะกร้า
อ๋อตะกร้า ตะกร้านี้
อ้าวมันมีสองอัน
ใช่เอางั้นมันจะบุบนิดนึงนะครับจากการขนส่งอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก นิดหน่อย ป๊อก เสร็จแล้วก็มาห้อยเลยตะกร้าหน้า ห้อยกับคอเนี่ย โบ๊ะมา ชึบ งึบ ชึบ มันไม่มีน็อตล็อกหรอ มันต้องเป็นแบบนี้หรอ เฮ้ยใช่เหรอลองดูไปก่อนครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตะกร้าท้าย ตะกร้าท้าย ก็ใส่ลงไป ใส่เข้าไปก่อน เอาทรงก่อนเอาทรงก่อน ให้มันเป็นรูปเป็นร่างอ่ะ นี่ครับ ก็ขันเข้าไปเลย ใช่แล้วแหละ แค่ตึงๆอ่ะ โอเคครับนี่ก็จะมีตะกร้า โอเคได้อยู่ ใช่วะใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ก็เดี๋ยวค่อยแก้ไขกันใหม่โอเคตอนนี้ก็ ครบแล้วครับที่จะต้องใส่ ตะกร้าหน้าแต่ตะกร้าหน้าผมมองว่ามัน หรือว่าจริงๆแล้วมันต้องล็อก ไม่มีตัวล็อกแล้วผมมองว่ามันคือล็อกอะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองเปิดกุญแจ อ๋อทางร้านต่อไฟมาให้แล้ว ก็จะมีบอกว่า เต็ม180 60 30อันนี้น่าจะเป็นสายเบรกอ๋อเบรกเป็นดัมครับ เป็นดัม อ๋อแล้วก็เวลาเบรกไฟเบรกก็จะติดแต่ไฟเบรกตอนแรกมันมี มันก็จะเป็นแบบนี้เฮ้ยโหสวยว่ะ ไม่น่าเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอากาวมาหยอดก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาเนี่ย นี้เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วเดี๋ยวเคลียร์เก็บอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราลอง เทสทดสอบก่อน ปึ๊บ โอ้ยเบาะนิ่มด้วยได้เลยเบาะ อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อขันไม่แน่น เดี๋ยว เกือบแล้วไง เกือบแล้ว เอามา โอเคได้ละ โถเอ้ยเกือบแล้วไง โอเคครับ ได้แล้วแหละ มีเสียงด้วยไงโอ้โห เดี๋ยวเราสตาร์ทยังไงอ่ะ อันนี้เปิดไฟหน้า อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเราสตาร์ทยังไงอ่ะ หรือว่าติดแล้ว ก็ยังไม่ติด มันมีไฟมาแล้วนะ โอเคครับผมจากการที่ผมหาปุ่มสตาร์ทแล้วจริงๆมันไม่ต้องกดปุ่มสตาร์ทครับมันแค่เปิดกุญแจแล้วก็บิดไปเลยผมแม่ง ไม่เคยมีอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็แค่บิดกุญแจไฟมาแล้วก็ ไปได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างว่า ความเร็วมันจะทำได้ดีขนาดไหน ไปกันเลยครับ เดี๋ยวยางผมจะเติมให้แข็งๆไว้เลย ครับผมเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกัน ความแรงของมัน จากการทดสอบนะครับผมว่า ก็ได้อยู่อ่ะก็เอาเรื่องผม เสียทรงเหมือนกัน แต่ไม่ได้แรงมากหวือหวาครับแต่ก็ใช้งานได้ไม่ได้แบบแย่อะไรกันในราคานี้ ผมได้มาในราคา 4,700 กว่าบาทเองครับอันนี้ที่ผมมาสั่งจาก Shopee ก็ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะ modify อะไรเพิ่ม